รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
เอ๊ะเราไปไหนกันอีกอ๋อ
อ้อ
ก็เราเกริ่นไว้แล้วไงว่าเราจะไปดูแห่เทียนพรรษาใช่
อ่ะ อยุธยา
ไม่รู้เขายังมีอยู่หรือเปล่า
คือทุกวันนี้ไม่แน่ใจครับแต่ตอนนั้นเป็นการรื้อฟื้นซึ่งห่างหายไปประมาณเกือบ60
รื้อฟื้น
ปี
แห่เทียนพรรษาทางน้ำ
ทางน้ำ
แล้วก็เรา ที่เขียนไว้เนี่ยอ่านออกป่ะ
โอ้โหกว่าจะแกะในมือคุณโบ้ได้นะครับว่าแกงส้ม อ๋อดอกแค
แก้ไข้อะไรนะ
แก้ไข้หัวลม
อ๋อเพราะว่าตอนนี้หน้าหนาวจะมาก็
เพราะนี่จริงๆนี่คือสุดยอดของอาหารไทยครับมีอาหารตามฤดูกาลอาหารให้ความอบอุ่นอาหารต่าง
ใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่หรอกท่านผู้ชมผมมาสักแต่ว่าทำแต่ว่าพ่อเนี่ยเอาประวัติศาสตร์แล้วเอา
ๆฮะ
คำพังเพยของคนโบราณมาพูดเพราะฉะนั้น
ฮะ
คุณพ่อก็เลย ทำ
เป็นการสนุกคู่กับความรู้ด้วยเราได้รู้เรื่องราวต่างๆซึ่งบอกว่าเนี่ยนี่คือความภูมิใจของคนไทยเลยนะ
ใช่ครับ แล้วอีกจานหนึ่งที่เราทำก็คือไม่ใช่กุ้งอบวุ้นเส้นแต่กลายเป็นเบคอนอบวุ้นเส้น
ฮะ แล้วทำไมถึงจะต้องเป็นเบคอนนะฮะ
ท่านผู้ชมเมื่อสมัยก่อนเนี่ยอะไรอบวุ้นเส้นเนี่ยมันต้องใช้
มันหมู
มันหมูที่วางไว้ข้างล่าง
ฮะ
แล้วมันมีขิงมีอะไรต่างๆจำได้ไหมนะฮะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วใส่อะไรต่างๆแต่ผมก็บอกว่ามันไม่มีกลิ่นมันไม่หอม
ฮะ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  ฮะ
ผมก็เลย บอกพ่อบอกว่าพ่อทำอย่างนี้ได้ไหมพ่อก็บอกเอ้ยไม่เลวเว้ย
ฮะ
ลองสิก็เลยทำกันนะครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ผมได้รับการ ชักชวน ให้ไปร่วมขบวน แห่เทียนพรรษาทางน้ำ ที่จังหวัดอยุธยา
ผมไปได้คนนะครับ
ครับก็อยากจะไปเหมือนกันเพราะว่างานบุญงานกุศลนี่
ครับ
ก็น่าจะไป
เสียอย่างเดียวผมไม่มีเสื้อสีเจ็บๆอย่างนี้นะครับ
อันนี้ก็พอเราอายุมากเข้า
ครับ
ก็ต้องทำอะไรให้มันสดใส
ครับ
เพราะว่าเทศกาลเข้าพรรษานี้เป็นเดือน8นะครับ
ครับ
ถึงเดือน8แดดอับพยับฝน นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่สีให้มันสดๆ
ครับ
ให้ดูท้องฟ้าสดใสขึ้น
เอาละผมตามไปแล้วครับ
นะฮะ
ครับ
คือทางอยุธยาเนี่ยเขาจะมีการแห่เทียนพรรษาทางน้ำโดยขบวนเรือ เป็นครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้ทำมาเป็นเวลา60 ปี
โอ้โห
แล้วก็จะมารวมขบวนกันที่หน้าโรงแรม River View Place
ครับ
ซึ่งอยู่ตรงข้ามวัดพนัญเชิง
ครับ
เราก็มารวมพลกันที่สำนักงาน แล้วเดี๋ยวก็จะต้องรีบไปครับเพราะว่าเขากะว่า จะออกขบวนเรือตอน 9 โมงนี้แหละครับ
จวนแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญ ท่านผู้ชมติดตามเราไปก็จะได้เห็นว่าการล่องเรือ แล้วก็มีเทียนพรรษาอยู่บนเรือต่างๆตั้งหลายสิบลำนั่นนะเป็นภาพที่งดงามน่าดูเพียงใดครับ ที่เห็นอยู่นั้นเป็นเรือ
แห่เทียน
แห่เทียนพรรษา
ครับ
ของโรงแรม Riverview Place จะถือว่าเป็นเรือธงก็ได้
อ๋อครับ
ในวันนั้นนะครับ
ครับ
พี่ตุ๊จะเห็นว่า เรือที่ขึ้นล่องอยู่ในท้องน้ำ ที่อยุธยานี่
ครับ
เป็นเรือข้าวเรือกระแฉง
เรียกว่าเรือกระแชงนะครับ
ครับหาดูไม่ได้แล้วครับ
อ๋อ ครับใช่
เพราะไม่มีบรรทุกข้าวแล้วครับ
ครับ แม่สบาย
เรือนี้ ถ้าไม่ใช้ในงานแห่เทียนพรรษาทางน้ำ ก็จะใช้เป็นเรือท่องเที่ยว
อ่าใช่
เพราะเวลานี้เรากำลังส่งเสริมการท่องเที่ยวทางเรือ
ครับ
รอบเกาะแล้วก็จะล่องลงไปตาม
ครับ
ลำน้ำเรื่อยไปจนกระทั่งถึงบางปะอิน
ครับ มีข้าว
แล้วก็กลับอีกทีหนึ่ง
ครับ
มีอยู่หลายลำครับเป็นชมรม การท่องเที่ยวทางน้ำ
มีอาหารการกินเพียบ
พร้อมเลยทุกอย่าง
ครับ ว่าอร่อยซะด้วย
ขบวนเรือก็ค่อยๆเคลื่อนมา เพื่อจะไปสมทบกัน ที่หน้าพระราชวังจันทร์เกษม
อ๋อ
ในระหว่างนั้นก็มีฆ้องกลองมีอะไรต่ออะไร ประโคมกันมาตลอดทางเลยทีเดียว
ครับ
เป็นเทียนพรรษาของโรงแรม Riverview Place ขบวนเรือทั้งหลายต่างก็แยกย้ายกันไปนะครับ
อ๋อ
เรือเล็กเรือน้อยนี่เป็นเรือแซงเรือดั้งมาตลอด เห็นไหมฮะ
ครับ
เป็นขบวนเรือมาเลยนั่นเรือนำซึ่งเป็นเรือธง
อ่า ครับ ไปวัดกษัตราธิราช
ผ่าน โรงแรม Riverview Place
อ๋อ
ที่ซึ่งออกเรือมาตอนเช้า
ครับ
ตรงไปวัดกษัตราธิราช ซึ่งเป็นวัดที่ทาง จังหวัดกำหนด ให้ ทางโรงแรม Riverview Place ไป ถวายเทียนพรรษาที่นั่น
ถวาย ครับ ครับ
เป็นวัดหลวงปู่เทียมเลยครับ
ครับ
ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับผมเคารพนับถือท่านเคยพบท่าน
ที่มองเห็นนี่ไม่ใช่กำแพงเมืองนะฮะ
นี่ อะไรนะครับนั่น
กำแพงเด็กนะ
อ๋อเด็กมายืน ต้อนรับ
มายืนต้อนรับ
ครับ ปรบมือให้ด้วย
ปรบมือให้ครับ
ครับ
ที่ตรงป้อมเพชรไงครับ
ภาพนี้สวยมาก
สวยไหมฮะ
ครับริมน้ำนี่สวยมาก
ผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชม ได้มองเห็นว่า <coughs> ที่อยุธยาของเราเนี่ย เหมาะแก่การเที่ยวล่อง ลำน้ำ
ครับ
ชมภูมิทัศน์
ครับ
สองข้างแม่น้ำตอนนี้ มองเห็นจากมุมสูง สวยงาม
ครับ
ไปอีกแบบ
ครับเรือแพแน่นเป็นขนาด
ไม่มีรูปสัตว์แสนยากรครับ
<laughs> มีแต่เทียน
มีแต่เทียนพรรษา
นี่จำเขื่อนได้เลยครับวัดกษัตราธิราช
กระต่าย นางเอก
ความสุขเล็กๆในครอบครัวเกิดขึ้นได้ ข้าวปิ่นเงิน ข้าวคุณภาพสำหรับทุกคนในครอบครัว
ซื้อตราหัวม้าลายด้วยนะคะ
เมล็ดทานตะวันอบน้ำผึ้งกรอบอร่อย หอมน้ำผึ้งแท้ๆ อุดมด้วยวิตามิน B1 มีประโยชน์ต่อร่างกาย หนึ่งในผลิตภัณฑ์อาหารจาก Flower Food
ไทย 003 runway
ที่สุดของประสิทธิภาพในการให้บริการการเดินอากาศ ที่สุดของการบริหารจัดการที่ทันสมัย ที่สุดของเทคโนโลยีด้านความปลอดภัย ที่สุดของการใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยคำนึงถึงการลดก๊าซคาร์บอนในกิจการบินเป็นสำคัญ บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด
สำเร็จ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 
ปรุงสำเร็จ
ไวๆปรุงสำเร็จ เส้นเหนียวนุ่ม น้ำซุปเข้มข้น อร่อยลงตัวไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ปรุงสำเร็จ
ไวๆปรุงสำเร็จ
ทำไมคุณแม่ถึงต้องใช้น้ำส้มสายชูทิพรสด้วยล่ะคะ
เพราะน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราทิพรสช่วยลดสารตกค้างในผัก ไม่ใช่แค่นั้น ยังใช้ถนอมอาหาร ติดตามประโยชน์มากมายได้ในแฟนเพจทิพรส
ทิพรส
สนับสนุนรายการโดยไส้กรอกตราบีลักกี้ หลากหลายเมนูอร่อยกับง่วนศูนย์
วันนี้เราทำอะไรเนี่ย
ทำแกงส้มดอกแคแก้ไข้หัวลม
ไอ้ไข้หัวลมนี่หมายความว่าไงครับ
หัวลมก็เฮดวิน
<laughs> ไม่ใช่สินั่นมันระบินไม่ใช่เหรอ
นะ ก็เหมือนกันอ่ะเพราะว่าหน้านี้เดือนพฤศจิกายนเนี่ยลมหนาวจะมาจาก
แล้วไข้หัวละหมาย อ่า อ่า
ทางเหนือ
อ่า
แล้วก็เครื่องบินเนี่ยมันจะต้อง
ชนหัวลม
ลม ทวนหน้าตอนทวนลมเพราะเราเรียกว่าเฮดวิน
ทวนลม อ่า ใช่แต่
แล้วก็คนโบราณเรียกว่าหัวลมคือลมหนาวมันมา
อ๋อเย็นหัวกระบาลความจริงแล้วไอ้แกงดอกแคนี่ก็ทำง่ายมากแต่ว่ามันมีทริค
เย็นหัวกระบาล
หรือเทคนิคต่างๆที่วันนี้พ่อจะสอนใช่ไหม
มีเคล็ดมีเคล็ด
เคล็ด เคล็ดลับเอาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้เคล็ดลับเนี่ย
เคล็ดลับเคล็ดลับพูดได้ดีนะเคล็ดลับ มันเป็นไอ้ของต่างๆนานาที่เรียกว่ามันจะเสริมเข้าไปเพื่อจะทำให้แกงนี่มันอร่อยอร่อยแล้วโดยเฉพาะดอกแค ดอกแคนี่ก็มีคุณสมบัติ ที่ตรงกลีบตรงเกสรเนี่ย
อ่า อ่า
จะเป็นยาระบายเป็น laxative อ่อนๆ
<laughs> เหมือน X Lax Book Lax อะไรเนี่ยใช่ไหม
ไม่ถึงโอ้ยนั่นมากเกินไปไอ้นี่นุ่มนวลชวนฝัน
มากไป ขอโทษ ท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนผมขอให้เครื่องปรุงนุ่มนวลชวนฝันพ่อโด
อ้าว ก็จริงๆมันไม่ใช่ รุนแรงอะไรนักหนา
อ๋อนุ่มนวลชวนฝัน เชื่อเลย
มันนุ่มนวลชวนฝัน
โอเค เครื่องปรุงมีอะไรบ้างมีปลาช่อนจำไม่ได้ไม่ใช่อะไรเราต้องอ่านมีปลาช่อน
ก็มีปลาช่อนตัวเคืองๆตัวหนึ่ง
ดอกแค
1 กิโล
น้ำสะอาด
น้ำสะอาดต้องมี
เครื่องแกงมี พริกแห้งบางช้างใช่ไหม
ใช่
หอมแดง
หอมแดงประมาณสักราวๆ
7 หัว
6-7 หัว
กะปิ เกลือ
กะปิของดีเกลือแล้วก็มีข่าสัก2
ต้องกะปิด้วย
แว่น
ขายสัก2 แว่น
กระเทีย
กระเทียม
มน้อยกว่า หัวหอม
โอเค
อย่างนั้น
มาตรงนี้ก่อนนะครับ
อ้าว
พ่อโอ้โหนี่ปลาเอาหัวเปล่าไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
งั้นผมเอาหัวออก
โอ้โห อย่าทำอะไรให้มันรุนแรงนัก
นะแล้วหั่นเป็นท่อนใช่ไหม
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราซาดิสนี่นะ อย่าทำให้เสียงดัง
พอไหมครับ
พอแล้วเดี๋ยวอาจจะ หลุดอะไรออกมา
อ๋อใช่สิ
อย่าทำเสียงดังมากเกินไป
ท่านผู้ชมทราบไหมพ่อแกล้งคน ไว้เยอะ <laughs> จนกระทั่งตอนนี้บ้าจี้เอง <laughs> แล้วเสร็จแล้วเอาปลาเนี่ยใส่เข้าไปในนี้
ครับผม
ครับผมซะด้วยนะโอ้โหเพราะ
ก็เราก็จะต้อง แกะเอาแต่เนื้อปลาไง
แค่นี้ แล้วก็ต้มปิดฝาได้ไหม
แล้วก็ปิดสิ
ปิดฝาปิดฝา
ปิดไป นั่นไอ้นั่นพวกแมว อาศัยหม้อต้นนะแล้วก็ปิดฝาปิดฝาได้
เห็นไหมตลกพ่อลูกอีกแล้วกุ้มใจ ตกลงเครื่องแกงมีอะไรบ้างครับก็มี พริก
พริก
นะไม่ต้องตำมากใช่ไหม
เอาเกลือใส่ลงไว้หน่อยเกลือ
พริกเข้าไป
มันจะได้ฝืดนะฮะ
เพื่อจะได้ฝืดจะได้ตำแล้วละเอียดง่าย
เนี่ยมันมากไป
แค่นี้ มากไปซะอีกหนึ่ง
เอาไป
แล้วตำลงไป
ตาม
นะฮะ แล้วเสร็จแล้ว
เนี่ ยของเก่าเลยทีเดียว
ครับ
ไปเมืองนอกเนี่ยใช้ไอ้เขาเรียกอะไร blender แล้ว
food processor
processor ก็สู้นี่ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่า เวลาเรา ตำเนี่ย ยางหรือน้ำมันมันจะออกมามันจะหอมกว่า
มันจะออกมา ถูกต้อง
แล้วตำให้ละเอียด
ถ้าเมืองเหนือเขาจะมีใส่กระชายสักสองราก
ฮะ อ๋อครับ
แต่ของเราไม่เอา
ไม่เอาเลย
ไม่ชอบกระชายเพราะว่า
โอเค
เราไม่มีลูกเล็กๆที่จะให้ดูดนม
อ๋อแล้วเสร็จแล้วทำไง
ก็ตำเข้าไปด้วยกัน
หมดเลยเปล่า
ไม่หมด
ไม่หมด
นี่มันเขาแกะมากเหลือเกินคือว่าเป็นคนที่
แค่อ๋อ
generous มาก
generous เขาภาษาไทยแปลว่าอะไร
ภาษาไทยแปลว่าเป็นคนที่
generous
บ้าๆบอๆ
แล้วต้องตำให้ละเอียดไหม
ต้องตำให้ละเอียดให้เข้ากันเลยทีเดียว
ท่านผู้ชม
เอา
ท่านผู้ชมคุณชายครับจะเอาอะไรก่อน
น้ำพริกแกงน้ำมันละลาย
เอามาละลายต้องหาช้อนใหญ่ๆหน่อย
นั่นแหละ นี่
นี่นะโหน่ากินจังเลย
เอามาเลยมาละลาย โอ้
โอ้สีมันสวยน่ากินมากเลย
มันต้องล้างครกหน่อย
ล้างครกเอาหนักตักน้ำ
น้ำอันนี้ไหนตรงไหนก็ได้เอามาล้างครกซะหน่อยหนึ่ง
กระบวยกระบวยเอาน้ำใช้น้ำร้อนได้ไหม
ใช้น้ำร้อนเนี่ยดีที่สุด
ดีที่สุด
ล้างครกซะ
นะ
คนโบราณบอกว่าต้องใช้น้ำล้างครกอันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่ง
โอเค อ๋อครับ
จะแกงอะไรก็ตามเนี่ย
เปล่าคนโบราณเนี่ยมัธยัสถ์ ไม่อยากจะพูดว่าขี้เหนียว แต่ว่า
ยกให้ดียกให้ดี
ยกนะ
เอาละเอาเลย
นี่สะอาดสะอ้าน แล้วไงจ๊ะพ่อ
ต่อไปก็
เห็นไหมเดือดแล้วด้วย
ปรุงรส
จะให้ใส่อะไรก่อน
ใส่น้ำปลาก่อน
น้ำปลาก่อน นะฮะ
ไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีกน้ำปลาต่อไป เอาน้ำตาล
น้ำตาล
มันจะต้องสามรส
สามรส
สามรสด้วยกัน
เปรี้ยวเค็มหวาน
เปรี้ยวเค็มหวาน บางคนบอกว่าขอให้หวานนำเพราะมีบางคนชอบ คือเปรี้ยวต้องใส่หลัง
เดียว อ่ะ
ถ้าเปรี้ยวแล้วแก้ไม่ได้
ใช่ อ้าวพ่อชิม
ลองดู
ทั้งพ่อทั้งลูกชิมอีกแล้วเหรอ
เอาชิมไป
เอออร่อยแต่ยังไม่แหลม
อร่อยมาก ยังไม่แหลมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใส่ทีหลัง
เดี๋ยวใส่ทีหลังอ่ะตอนนี้ใส่ดอกแค
ดอกแคมาแล้ว
เยอะไหมครับ
ต้อง ไอ้หมอกกลับ เดี๋ยวเขาเป็นสมุนไพร
อ่ะ
ใส่ลงไปให้หมดนั่นแหละประเดี๋ยวมันจะ
หมดนี่เลย
หายไปนิดเดียว ใส่เข้ามาเถอะ เข้ามาเถอะรับรองประเดี๋ยวเดียว
เข้ามาเถอะด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวก็หด
ไม่พูดอ่ะไม่กล้าพูดเดี๋ยวถูกพ่อเอ็ด
เขาก่อนนี้ หมึกแดงสมัยใหม่ๆเนี่ยเขาผัดเขาบอก ผัดผักเนี่ยผักมันหดเราบอกใช้ไม่ได้ ใช้ว่าผักสลดก็ถึงจะได้
แล้วผมก็บอกว่าเหี่ยวได้ไหมบอกไม่ได้แสลงพ่อ
ก็ไม่ได้อีก
มะนาวนิดเดียวนะครับ
ครับ
โอ้ยท่านผู้ชม ชอบกินมากๆเลยมันต้องไม่มันต้องยังไม่สุกไม่สุกอยู่ใช่ไหมพ่อถึงจะดี
ต้องสุกหน่อยแล้วไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเคี่ยวนาน
สุกหน่อยอะ ไม่ต้องเคี่ยวนาน
เนี่ย
แค่นี้
เดี๋ยว เดือดอีกพรุ่งหนึ่งแล้วก็เอาลงมาได้
รุ่งหนึ่ง
แล้วถ้าจะต้องการให้มันมีสีสัน
อ่ะ
ให้มีเนื้อมีหนังเอาปลาใส่
ก็เอาเนื้อปลาอ๋อทั้งก้อน
ปลาใส่ให้ดู
โอ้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 ทำอะไรเราโง่เช่นนี้ แล้วเอาปลาใส่อย่างนี้เลยนะ โอ้น่ากินนะใช่ได้ไหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ฮะ
เยี่ยมครับ นั่นแหละ
นี่นะครับ
เอาละครับ
ครับ โอ้
เอา
ถ้วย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 
ถ้วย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 
ถ้วยถ้วยฮะแล้วนี่ท่านผู้ชม ตาก โอ้โหนี่เนี่ยกินกับข้าวร้อนๆแล้วต้องมีอะไรเป็นเครื่องแกล้มนะพ่อ
เครื่องเคียง
เครื่องเคียง
คือมี ปลาสลิด
มอบให้ท่านครับเชิญ
ครับครับครับ
น่ากินไหม โอ้โห
เมล็ดทานตะวันอบน้ำผึ้งกรอบอร่อยหอมน้ำผึ้งแท้ๆอุดมด้วยวิตามิน B1 มีประโยชน์ต่อร่างกาย หนึ่งในผลิตภัณฑ์อาหารจาก Flower Food
<laughs> มาถ่ายรูปกัน <laughs> ว้าย ผมขาดหลุดร่วง ต้องนี่ Sunsilk Natural Anti Hair Fall พร้อมสารสกัดมะกรูด และอัญชัน ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง2เท่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ หมดกังวลเรื่องผมขาดหลุดร่วง
ความสุขเล็กๆในครอบครัวเกิดขึ้นได้ ข้าวปิ่นเงิน ค่าคุณภาพสำหรับทุกคนในครอบครัว
นี่คือธุรกิจขายตรง
ตรงจั่งใด
ก็ตรงที่ว่าเวลาจะเป็นตัวแทนขายออร่าไทย
เจ้าต้องเว้าตรงๆ อย่าตั๋ว ให้เจ้าบอกคนซื้อว่า เจ้าบ่
ได้มาขายออร่าไทยเอารวย
เจ้าอยากมีรายได้เสริม มีเงิน ไปเบิ่งแยงอีพ่ออีแม่ มีทุน ไปหาความรู้ ไปพัฒนาตัวเอง สนใจร่วมงานกับต่าย โทรเลย 02-669-9888
ลูกค้าบางคนจะเรียกผมว่า ราชาไข่เจียว ผมมีลูกค้าประจำมากมาย เพราะผมรู้ว่าเพียงแค่เหยาะผลิตภัณฑ์พริกไทยตรามือที่หนึ่งลงไป ก็เพิ่มเติมความอร่อยให้กับอาหารจานโปรดทุกจาน พริกไทยตรามือที่หนึ่งเพียงเหยาะก็เพิ่มความอร่อย
ทำไมคุณแม่ถึงต้องใช้น้ำส้มสายชูทิพรสด้วยล่ะคะ
เพราะน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราทิพรสช่วยลดสารตกค้างในผัก ไม่ใช่แค่นั้น ยังใช้ถนอมอาหาร ติดตามประโยชน์มากมายได้ในแฟนเพจทิพรส
มาลีดอกฟ้า ไม่ควรร้างราแรมไกล
สนับสนุนรายการโดยไส้กรอกตราบีลักกี้ หลากหลายเมนูอร่อยกับง่วนสูน
วันนี้พ่อจะทำ
เบคอนอบวุ้นเส้น
อ๋อนี่เราอาหารไม่มีจะกินแล้วนั่นเลยเอาเบคอนมาอบวุ้นเส้นนะ
แต่ก่อนเนี่ยนะถ้าเราไปกินอาหารตามภัตตาคารจีนร้านอาหารจีน ทุกคนโดยเฉพาะพวกเด็กๆเนี่ยจะสั่งกุ้งอบวุ้นเส้น
ใช่
บางคนบอกปูอบวุ้นเส้นกินได้ไม่หมด กระดองกินเข้าไปได้เหรอ
อ๋อ
ฮะกุ้งเนี่ยเปลือกกินได้ไหมหัวกินได้ไหม
ก็ทำไมเขาไม่ใช้กุ้งทั้งแกะเปลือกออก
ก็แพงสิ
อ๋อเหรอกุ้งอบวุ้นเส้น
ก็ทุกวันนี้เห็นหรือเปล่าอาหารจีนเนี่ยหรืออาหารไทยก็ตามต้องมีที่ถือคือมีหางอยู่
นี่เป็นสิ่งที่พ่อไปร้านไหนบอกว่าทำไมกุ้งผัดโน่นผัดนี่แล้วต้องมี
ทำไมต้องมีสำหรับมาให้ตำเหงือกฉันอะ
ก็มันเท่ดีพ่อ
ไม่ใช่มันเพื่อเพิ่มปริมาณเท่านั้นเองให้ดูว่าแหมกุ้งมันใหญ่
นี่มันกินได้หมด
นี่กินได้หมดเลย
มีวุ้นเส้นที่แช่น้ำแล้ว มีเบคอน
เอาละเบคอน
พริกไทยเม็ดทั้งเม็ดนะฮะเป็นเม็ด
เป็นเม็ด
ขิงแก่มันเป็นไงขิงแก่ขิงอ่อน
มันก็ขิงแก่มันก็อายุมากหน่อย
อ๋ออย่างพ่อใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ขิงแก่แล้วอันนี้เป็นพวกข่าแก่
รากผักชีกระเทียมต้นหอมแล้วเขาบอกมีผักชีอีกสำหรับไว้โรย
ไว้โรยหน้า
แล้วก็ชวยเจีย
ชวงเจีย
ชวงเจีย ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยเดี๋ยวต้องกลับมาตรงไอ้ชวงเจียเนี่ย
อ้าวชวงเจียนี่มันก็เป็น
ว่า เขาเรียกว่าพริกภาษาแต้จิ๋ว
พริกหอม ชวงเจียนี่เป็นภาษาแต้จิ๋ว
เรียกว่าพริกหอม
ส่วนภาษาไทยบางทีก็เรียกกันว่าพริกหอม
พริกหอม
เพราะว่าสรรพคุณของมันเนี่ยมันมีรสเผ็ดร้อน
อ๋อ
แล้วก็หอม
หอม เอาละพ่อเดี๋ยว ต้องเริ่มยังไงครับเดี๋ยว
เริ่มต้นทำไอ้
ทำไอ้
เบคอน
เบคอนแล้วทำไง
แล้วก็เอาลงไปนาบ
ให้หั่นป่ะ
ไม่หั่นทั้งอันหรือจะหั่นสักครึ่งหนึ่งก็ได้เพราะมันยาว วันนี้ใครไปซื้อมาเนี่ยเบคอนอันนี้
ไม่ทราบอะว่าจะเอายังไงก็ไม่รู้นี่
เอาครึ่งหนึ่งพอแล้ว
ครึ่งหนึ่ง
เอาใส่ลงไป
ท่านผู้ชมชอบใช่ไหมรายการพ่อลูกทะเลาะกันเนี่ย
<laughs>
เอาวางนี้ครับได้ไหม
สำรอกน้ำมันนิดหนึ่งแล้วก็มัน
สำรอกแปลว่ารีดน้ำมันด้วยความร้อน
ด้วยความร้อนแล้วก็ให้ เบคอนเนี่ยมันหดตัวลงมาหน่อยเท่านั้น
เห็นไหม น่ากิน
ท่านที่เคยถามผมมาบอกว่า นิ้วของคุณหมึกแดงเขาทำด้วยอะไร
ทำด้วย
ก็ทำมาจากเลือดเนื้อของผมนี่แหละครับ แต่เผอิญเขาเป็นคนที่ทนความร้อนฮะ เป็นคนทนร้อนฮะ
ปะมันเคยอะครับด้านหมดแล้ว ไม่ต้องให้มันเกรียมนะใช่ไหม
ไม่ต้องให้เตรียมเพียงชิงนิด
ให้ shrink แปลว่าเห็ด
มันหด ถ้าตามร้านอาหารจีนเขาจะใช้มันหมู
หุย
กินไม่ได้
ตอนนี้ก็มันหมูเหมือนกัน
ก็ไอ้นี่มันแหมมันเป็นเบคอนมันหอม
แต่มันหอม แล้วไอ้
เดี๋ยวฮะทีหลังไอ้นี่ทีหลัง
ช่วงจะ เดี๋ยวฮะทีหลังด้วยนะ
ซีอิ๊วขาว
ชีอิ๊วขาวครับ
อ้าวใส่เข้าไป
โอเค
ปรุงรสด้วย ไอ้
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสเพื่อจะแต่งสี
แต่งสีไล่ความหอมด้วยใช่ไหม
แต่งสีและความหอม
ฮะแล้วไงครับ
น้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอย
แล้วก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน พอ
ผมก็เอาอีกสิมืออีกอะ
ไม่ต้องมือใช้เนี่ยก็ได้
ใช้เนี่ยก็ได้เหรอ
ใช้ตะหลิวนี่ก็พอนะฮะ เห็นไหม
ผู้น่ากิน
เห็นไหมล่ะเอาเครื่องปรุง
เครื่องปรุง
ขิงแก่ที่ทุบไว้แล้ว
อ้าวขิงแก่ใส่เข้าไป ครับ แล้วไงครับ
เอาไว้ก่อนไว้งั้นวางไว้งั้น
วาง แล้วไงครับ
รากผักชี
รากผักชีก็วางเหมือนกัน
วางลงไป
ชุบ
รากผักช
ชุบี
เอาเข้าไป
ชุบชุบชุบ
ต่อไปก็
กระเทียมมีไหม
นี่เอาพริกไทย
เอาพริกไทยนี่ตำ
ที่บุบแล้ว 1 ช้อนโต๊ะใส่ไป
บุบ หนึ่งนี่ละ1 ช้อนโต๊ะ หอม
ชวงเจีย พริกหอมใส่ลงไปประมาณ1 ช้อนโต๊ะ ต่อจากนั้น
ครับผม
ก็ง่ายที่สุด
กระเทียมเอาไหม
กระเทียมต้องเอาบุบหน่อยลืมไป เอาใส่เข้ามา
เนี่ยบุบนิดหน่อย
ใส่เข้ามา
ครับผม
เอาละ ต่อไปก็ เอานี่ใส่ละ
ท่านผู้ชมแหมเนี่ยสนุกนะใช้มือ ครับ
เทน้ำ ซุปลงไปหน่อย
น้ำ ซุปลงไปหน่อยหนึ่ง
ครับ เอาต้นหอมใส่ซะเลย
เอาต้นหอมใส่นะ โหนี่ท่านผู้ชมดู ผมเกลี่ยๆหน่อยได้ไหม
ได้สิ
โอ้โหนี่มันน่ากินนะ
เอา
ต้นหอม
ใส่ เอาละมันจะมากไป เดี๋ยวจะเป็นต้นหอมมากไป อ้าว ถ้าลองชิมดู
โอ้นี่ท่านผู้ชมมันเกือบแห้งแล้วนะครับ แล้วมันโอ้โห
เห็นไหมล่ะ
ตาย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 
เห็นไหม
ขอโทษนะครับท่านผู้ชม อย่าว่าผมเลย แต่เดี๋ยวมันร้อนอย่างเงี้ยนะ ตกล่วงลงมาจากคาง
โอ้
เห็นไหมหมุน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 
เอาลองดู
ก็มันร้อนอ่ะ หอมนะ
หอมแล้วก็อร่อย กินได้หมด
ง่ายด้วย
ง่ายทุกสิ่งทุกอย่าง
ต้องระวังนิดนึงท่านผู้ชมเวลาใส่ซีอิ๊วใส่น้ำมันหอยกับซอสปรุงรสเนี่ย
น้ำมันหอย
ใส่อย่าเพิ่งใส่มากเดี๋ยวมันจะเค็มไป
น้อยก่อนน้อย
น้อยก่อนแล้วเติมได้ทีหลัง
แล้วเติมทีหลังไอ้เรื่องเค็มเนี่ย
นะ ตอนนี้ผมจะตักทีเดียวพยายามนะครับ ท่านผู้ชม
เอาดูดิ
โอ้โห มันน่ากิน เช่นไรเช่นนั้น
โอ้
อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ
เห็นไหมอ้าว
น่นี่
เห็นไหมแม่
นี่
อ้าว
แล้วผมก็เช็ด
เจ็ด
นะฮะแล้วเราก็
แม่หอม
บอกนี่ไงครับ สามารถ
หอม
โอ้โหค่อยๆคลายสงสัยมานิดนึงแต่จริงๆเราเลือกอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมทำไมถึงต้องเป็นเบคอนล่ะ
ก็ โดยมากแล้ววุ้น กุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ย โดยมากเขาจะใช้มันอะไรไขมันอะไร
ฮะมันหมู
แล้วมันมีกลิ่นไหมนะ
มันนิ่ง
มันไม่เราอยากได้ความหอมของเบคอนไง
ๆเวลาเราทอดธรรมดานี่กลิ่นก็จะฟุ้งออกมาอยู่แล้ว
ใช่มันหอมอยู่แล้วก็ทำให้วุ้นเส้นเนี่ยมันหอมขึ้น
ฮะ
แล้วมันก็มีไขมันของหมูอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
ฉะนั้นวุ้นเส้นก็จะไม่ติดไม่พัน
ใช่แต่เบคอนเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ฮะ ปกติต้องเยอะอย่างนี้ไหมหรือว่าแบบมันหนำใจ
เอ้ยแบบเอาให้สะใจไปเลยที่
นะ ไหนๆยังไงก็ถึงไปให้สุด
ใช่ ไหนๆ แบบว่าขี้หนงขี้เหนียวได้ไง
อ่า
ทำกับพ่อก็บอกว่าต้องเต็มที่นะครับ
อ่า โอ้โห
งั้นท่านผู้ชมครับสัปดาห์หน้า รอดูอีก
อ่ะเพราะว่า
ตอนหนึ่ง
มันยังมีเรื่องราวสนุกสนานอย่างนี้เหมือนเดิม
ถ้าเราอ่านออกนะครับที่คุณโบ้เขียนมาเนี่ยนะครับ
เราคงจะสบายกว่านี้แต่ยังไงคุณผู้ชมสบายๆครับเพราะเราพยายามแกะตรงนั้นมาแล้วแล้วก็เรื่องราวตรงนี้ รับรองหลายๆท่านที่ยังเขียนว่าคิดถึงคุณชายเหลือเกินคิดถึงอมอมเหลือเกินเนี่ยอาทิตย์หน้ายังมีเรื่องราวสนุกสนานอีกเหมือนเดิมทางททบ5ครับ
นะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ